คุณผู้ชมไปกันที่ความตึงเครียดในตะวันออกกลางกันหน่อยนะคะ ก็คือยังร้อนแรงนะคะ โดยไม่มีสัญญาณนะคะว่าจะคลี่คลายลงในเร็ววันนี้ เมื่อวานนี้ค่ะ อิหร่านโจมตีไปถูกโรงพยาบาลในอิสราเอล ก็เลยทำให้มีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็จากทั่วโลกก็จะวิจารณ์ในเรื่องนี้นะคะในขณะที่ก็จะจับต้องไปที่ผู้นำสหรัฐเหมือนกันว่าจะมีท่าทีจะเข้ามาคลุกวงในศึกที่ตะวันออกกลางครั้งใหญ่ครั้งนี้หรือไม่หลังจากที่ไม่ได้รับคำตอบชัดเจนสักทีจนล่าสุดผู้นำสหรัฐชี้ว่าจะตัดสินใจภายใน2 สัปดาห์นี้ค่ะ สำนักข่าวทางการอิหร่านเผยแพร่วิดีโอที่ระบุว่านี่เป็นภาพของการยิงขีปนาวุธโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านซึ่งมุ่งเป้าไปยังอิสราเอลนะคะ วิดีโอนี้แสดงให้เห็นขีปนาวุธที่ปล่อยขึ้นแล้วก็พุ่งทะยานไปในอากาศแต่ว่าไม่ได้มีการระบุตำแหน่งหรือว่าวันที่เฉพาะเจาะจงที่ถ่ายวิดีโอเอาไว้ ส่วนทางสถานีโทรทัศน์ทางการอิหร่านเผยแพร่ภาพระบุว่าเป็นการยิงสกัดโดรนจากอิสราเอลโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน เช่นกันนะคะไม่ได้ระบุสถานที่หรือว่าวันที่บันทึกภาพวิดีโอนี้เอาไว้เช่นกัน นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์อิหร่านเผยแพร่ภาพเป็นควันที่เห็นเป็นควันขโมงจากระยะไกล รายงานว่าอยู่เหนือพื้นที่โรงงานนิวเคลียร์อารัก หลังการโจมตีโดยอิสราเอลซึ่งสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ที่เป็นหน่วยงานเฝ้าระวังนิวเคลียร์ของสหประชาชาติเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าตรงนี้มีเครื่องปฏิกรณ์วิจัยน้ำมวลหนักที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างถูกโจมตีจริงแต่ว่ายังไม่มีรายงานการปนเปื้อนของกัมมันตภาพรังสี ภาพเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีขึ้นระหว่างการยิงขีปนาวุธและจรวดตอบโต้กันไปมาเป็นวันที่ 7 แล้วนะคะหลังจากที่ตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่ 13 มิถุนายนอิหร่านยิงขีปนาวุธประมาณ 400 ลูกใส่อิสราเอลมีรายงานว่าประมาณ 40 ลูกเท่านั้นที่ฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าไปได้ตามข้อมูลของทางการอิสราเอลทำให้มีพลเรือนเสียชีวิต 24 คนส่วนฝั่งอิหร่านรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่อย่างน้อย 224 คนส่วนใหญ่เป็นพลเรือนแต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะคะ ความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลายขึ้นเรื่อยๆทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเร่งเดินทางออกนอกพื้นที่กลุ่มนี้เป็นชาวโปแลนด์นะคะเดินทางกลับถึงประเทศแล้ว เช่นเดียวกันกับการเดินทางออกนอกพื้นที่เสี่ยงจากทางบกตรงนี้เป็นพรมแดนอิหร่านที่ติดกับอาร์เมเนียชื่อด่านอากาแรกตั้งอยู่ห่างจากเมืองตาบริสเมืองใหญ่อันดับ 6 ของอิหร่านไปทางเหนือ 130 กว่ากิโลเมตรก็เลยกลายเป็นเส้นทางหนึ่งที่หลายคนใช้ในการเดินทางออกจากอิหร่านสำหรับใครที่ต้องการจะหนีภัยการสู้รบ ส่วนถ้าไปดูที่ฝั่งจอร์แดนเองเนี่ยก็จะเห็นภาพของชาวต่างชาติก็ดีคณะทูตจากหลายประเทศก็ดี จุดนี้เป็นคนที่อพยพออกมาจากเวสต์แบงก์แล้วก็อิสราเอลนะคะเดินทางทางบกไปถึงที่สะพานคิงฮุสเซนของจอร์แดนโดยมีรายงานว่าในบรรดาผู้ที่อพยพออกมาเนี่ยมีชาวแคนาดาและชาวฟิลิปปินส์รวมอยู่ด้วยค่ะ เมื่อวานนี้สำหรับในอิสราเอลเนี่ยเหตุการณ์การโจมตีโดยฝีมืออิหร่านถูกวิจารณ์หนักนะคะหลังจากที่ อาคารในศูนย์การแพทย์โซโรกาในเมืองเบชบาได้รับความเสียหายซึ่งภาพที่เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นถึงสภาพอาคารที่มีกระจกหน้าต่างแตกหัก ตัวตึกเองรถยนต์ที่จอดข้างนอกเองก็ดีเสียหายอย่างชัดเจนนะคะและนอกจากนี้ยังมีเรื่องของเศษซากปรักหักพังกระจายอยู่รอบอาคาร ภายนอกภายในได้รับผลกระทบทั้งหมด โดยผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์แห่งนี้เปิดเผยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 40 คนจากเหตุโจมตีแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอพยพผู้ป่วยกับบุคลากรออกไปบ้างแล้วช่วงไม่กี่วัน ก่อนหน้านี้แผนกที่ถูกโจมตีโดยตรงที่จรวดไปถูกเนี่ยก็ว่างเปล่าไม่มีคนอยู่นะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องเร่งขนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาด 1,000 เตียงและเข้าไปเร่งตรวจสอบความเสียหายในตัวโรงพยาบาลด้วยซึ่งจากรายงานเรื่องนี้เนี่ยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป้าหมายคือกองบัญชาการทหารและสำนักงานข่าวกรองอิสราเอลซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์โซโรกา ขณะที่ เหตุโจมตีในหลายจุดทั่วอิสราเอลวานนี้นะคะรวมถึงที่กรุงเทลอาวีฟส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปแล้วอย่างน้อย 65 คน โดยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าอิหร่านจะต้องชดใช้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางการอิสราเอลสั่งให้กองทัพยกระดับการโจมตีอิหร่านแล้วนะคะ ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆในความสนใจของทั่วโลกก็ยังคงมุ่งเป้าไปที่ผู้นำสหรัฐว่าจะมีท่าทีอย่างไร โดยล่าสุดโฆษกของทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมการโจมตีอิหร่านกับอิสราเอลหรือไม่ภายใน2สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะโดยให้เหตุผลว่าที่ขอเวลา2สัปดาห์เนี่ยยังมองว่ามีโอกาสอย่างมากที่จะเจรจายุติความขัดแย้งได้โดยย้อนไปวันพุธนะคะทรัมป์บอกว่าอิหร่านเนี่ยติดต่อขอส่งเจ้าหน้าที่ไปที่ทำเนียบขาวเพื่อไปเจรจาข้อตกลงเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์แล้วก็ยุติความขัดแย้งกับอิสราเอลแต่ว่าฝั่งอิหร่านเนี่ยปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ร้องขออย่างที่ทรัมป์บอก ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่าทรัมป์เองเนี่ยยังไปพบปะหารือกับคณะเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแห่งชาติระดับสูง คุยกันแบบนี้ต่อเนื่องเป็นวันที่3แล้วนะคะแล้วก็จะมีประชุมในลักษณะเดียวกันนี้ทุกวันต่อเนื่องกันไปจนกว่าทรัมป์จะ
The idea of potentially
ไป ร่วมการประชุมสุดยอดเนโตที่เนเธอร์แลนด์ในวันจันทร์
Can you walk us through what contributed to that change, how you got
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยในตะวันออกกลาง นายนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าในอิสราเอลเนี่ยมีคนไทยประสงค์เดินทางออกจากประเทศ2คนนะคะซึ่งตอนนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟดำเนินการประสานงานให้ความช่วยเหลือแล้วคาดว่าจะเดินทางออกจากอิสราเอลทางบกไปยังประเทศเพื่อนบ้านภายในสุดสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็จะเดินทางกลับไทยต่อไป ส่วนที่อิหร่านมีคนไทยประสงค์เดินทางออกจากอิหร่านเนี่ย4คนด้วยกันทางสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงเตหะรานอยู่ระหว่างการประสานงานช่วยเหลือด้วย โดยคนไทยอีก 35 คนที่พักอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวเมืองอาโมอยู่นอกกรุงเตหะรานเนี่ยตอนนี้ยังปลอดภัยดีนะคะและถ้ามีผู้ประสงค์เดินทางออกจากอิหร่านเพิ่มเติมทางสถานเอกอัครราชทูตก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือทันทีนอกจากนี้ยังมีนักศึกษาอีกจำนวนประมาณ100คนที่เมืองกอมก็ยังปลอดภัยดีนะคะซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยประสานงานกับผู้แทนของกลุ่มนักศึกษาอยู่อย่างสม่ำเสมอโดยจะมีคณะจากส่วนกลางที่กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดไว้เพื่อสนับสนุนสถานเอกอัครราชทูตในการช่วยเหลือคนไทยตอนนี้นะคะคณะเนี่ยออกเดินทางจากไทยเดินทางไปมุ่งหน้าสนับสนุนภารกิจของทางสถานเอกอัครราชทูตในตะวันออกกลางเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า 2 สัปดาห์ที่ทรัมป์บอกว่าจะใช้เวลาในการตัดสินใจเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เพราะจริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไป 3 สัปดาห์ครึ่งก่อนหน้านี้ตอนนั้นทรัมป์เคยพูดถึงบอกว่าจะใช้เวลาในการ 2 สัปดาห์แล้วก็ให้รัสเซียเนี่ย ให้เวลาไม่เกิน 2 สัปดาห์ในการตัดสินใจว่าจะยุติสงครามในยูเครนหรือเปล่า แต่พอผ่าน 2 สัปดาห์ไปแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรหรือว่าจะทำอะไรกับรัสเซียเพิ่มเติมแต่อย่างใด ตอนนี้ทรัมป์บอกว่าจะขอเวลาสำหรับกรณีการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน 2 สัปดาห์ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับไทม์ไลน์อย่างที่เล่าไปเมื่อวานนี้ว่า Open Source หรือว่านักวิเคราะห์มองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อิสราเอลเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะรับมือกับอิหร่านได้ ถ้าโจมตีในระดับนี้ทุกๆวันก็ประมาณ 2 สัปดาห์พอดีเลยนะครับ
แต่ก็ต้องจับตาเหมือนกันเพราะว่าก็มีนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งมองว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะกำลังเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม2สัปดาห์สักประมาณ14วันอาจจะทำสำเร็จและอาจจะมีอาวุธที่ร้ายแรงขึ้นมาก็ได้อาจจะต้องเร่งป้องกันหรือไม่อย่างไรด้วยนะคะ
ครับ
ครับ